กราบสวัสดีเพื่อนๆน้องเธอและโลกาด้วยกันทุกคนนะครับผมวันนี้ก็จะพามาชมอภินิหารจอบสี่วัดกำแพงนะฮะอ่าอันนี้จะเป็นรูปแบบของเนื้อเงินนะครับผมจะเป็นกล่องกำมะหยี่ด้านหลังเนี่ยจะมีตาแบบตาของรุ่นนี้ด้วยนะฮะอ่าพิมพ์เล็กก็เหมือนกันนะครับผมเป็นกล่องกำมะหยี่เหมือนกันเลยนะฮะจะเป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินอ่ารูปแบบกล่องเหมือนกันชัดเจนขนาดเท่ากันเป๊ะๆครับพี่รูปแบบกล่องจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะทุกท่านที่ต้องให้ดูรอบๆเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ของปลอมออกมาแล้วครับพี่ต้องระวังอ่านี่พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กใบหน้าจะแตกต่างกันเลยนะฮะถ้าสังเกตดูดีๆแต่ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวคลิปเนี่ยขออนุญาตทำเป็นพิมพ์ใหญ่ก่อนและเดี๋ยวพิมพ์เล็กทำแยกให้อีกทีอ่านะครับผมสำหรับจอบสี่เนื้อเงินพิมพ์ใหญ่นะฮะจัดสร้าง สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญนะครับผมทุกท่านนี่รูปแบบกล่องด้านในจะเป็นแบบนี้เลยครับผมโอ้โหจองมาปีหนึ่งครับพี่จองไปตั้งแต่มีนาปีที่แล้วนี่เพิ่งได้รับปีนี้เลยปลุกเสกแบบจัดเต็มเลยนะครับผมการพิมพ์มวลสารเนี่ยเขาพิมพ์มวลสารมาตั้งแต่ปีหกห้าแล้วนะพี่นะแล้วก็มาผลิตเอ้ยแล้วก็มาจัดสร้างมาเสกอีกทีตอนปีหกหก หกเจ็ดครับผมอ่านี่โอ้โห เงาวิบนะครับผมต้องบอกได้เลยสำหรับจอบสี่เนื้อเงินของเรานะฮะนี่ขนาดความหนาจะหนาประมาณนี้เลยครับโอ้โหเงาหน้าเงาหลังนะเนี่ยเงาหน้าเงาหลังนะครับผมสำหรับเหรียญนี้โอ้โหด้านหลังจะเป็นที่ระลึกนะครับผมสองสี่เจ็ดแปดนะฮะทุกท่านอ๋อเจ็ดแปดเนี่ยเขาที่จำนวนสร้างเลขท้ายเนี่ยเขาน่าจะเอามาจากพศแน่เลยถ้าจะไม่ผิดนะฮะอ่านี่นะครับผมรวบรวมเอกลักษณ์ของจอบหนึ่ง สอง สามมาไว้ในจอบสี่โดยที่ไม่ให้แบบว่าจุดเด่นเนี่ย มันหายออกไปโอ้โหสวยมากนะครับผมจากคนออกแบบเลยนะฮะต้องขอบคุณ จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแต่ต้องขอขอบพระคุณด้วยที่ออกแบบเหรียญดีๆมีคุณค่าพุทธคุณเข้มขลังแบบนี้มาให้ศิษยานุศิษย์ทุกท่านได้บูชากันนะฮะนี่ความเงานะครับผมรูปแบบเหรียญจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะทุกท่านจอบสี่นะฮะเหรียญแห่งตำนานหรือว่าฉายาชุดเกาะฝั่งทนนั่นเองดูดิความเงาเนี่ยต้องให้เอาจริงๆนะครับผมอ่านะฮะรูปแบบเหรียญเนี่ยถ้าสังเกตดีในเหรียญจะมีสิบสองจุดนะฮะทุกท่านบนสี่ข้างแปดเออนะฮะ นี่โอ้ผมชอบมากเลยพิมพ์ใหญ่แล้วเป็นจอบด้วยผมเนี่ยทันมาทันจอบสี่นะจอบอื่นไม่ทันนะครับผมอ่านี่รอยตะไบครับผมรอยตะไบเห็นไหมเอ่ยที่จริงเนี่ยมันก็เป็นเหรียญหล่อแหละแต่ว่ามันอ่าตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนเหมือน feel แบบก้านช่ออ่านะครับผมเขาก็ต้องตัดออกมาแล้วก็จะมีการตกแต่งให้มันสวยให้มันดูแบบว่าเก็บงานให้มันสวยให้มันเนียนอะไรอย่างนี้ครับพี่นี่ด้านบนนะครับผมโอ้โหเนี่ยไอ้ช่วงด้านข้างหรือช่วงด้านบนเนี่ยที่เป็นขอบนะมันจะออกแบบ หยับหยับมนมนนะครับผมทุกท่านมาเรามาชมกันดีกว่านี่นะครับผมโอ้โหจอบสี่เนื้อเงินเนื้อบนที่สุดนะฮะ อ่าไม่ดีต้องมีทองคำมีเนื้อนาคชุดกรรมการอีกนี่จุดด้านบนนะครับผมสี่จุดมีความหมายนะฮะก็คืออริยสัจสี่ครับพี่อ่ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคนะครับผมแฝงด้วยความหมายดีๆนะฮะอ่านี่หลักธรรมที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค้นพบเพื่อดับทุกข์นะครับผมอ่านำไปดับทุกข์กันได้ครับผมกับจอบสี่นะฮะเนี่ยด้านข้างมันจะมีร่องใช่ไหมพี่ส่วนด้านข้างเนี่ยจะมีร่องแล้วก็จะมีแบบจุดๆนะฮะต้องดูกันให้ดีนี่เห็นไหมเอ่ยจุดต้องคมต้องชัดแบบนี้เลยแต่ว่าจากที่ผมดูในหลายๆเหรียญนะผมจองมาสิบกว่าเหรียญอยู่ อาจจะมีบางเหรียญเนี่ยจะมีจุดเพิ่มเข้ามาจะมีจุดงอกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจากที่ดูนะน่าจะเกิดจากการผลิตครับพี่อ่าจะเกิดจากการผลิตเลยนะครับผมเนี่ยถ้าแบบว่าดูไกลๆอ่ะผิวเหรียญมันเรียบนะแต่ว่าถ้าเราส่องดูแล้วเนี่ยมันจะออกหยาบๆครับพี่มันจะออกหยาบๆขลุกขระแต่ไม่แต่ไม่แบบว่าหยาบเกินกำลังแบบว่ากำลังดีกำลังสวยนะฮะอ่านี่รูปแบบขององค์พระนะครับผมทุกๆท่านจะเป็นแบบนี้เลยตอนแรกผมไม่รู้นะว่าพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กเนี่ยต่างกัน โอ้โหดูอย่างเงาอะเงามากนะครับผมนี่อันนี้ขนาดเป็นเหรียญหล่อนะครับผมองค์ประกอบโดยรวมคือสวยเลย องค์ประกอบโดยรวมคือสวยเลยครับผมทุกๆท่านอ่านี่นะครับผมโดยองค์พระเงินเงาวิบนะฮะต้องระวังนะพี่ๆตอนนี้ของปลอมออกมาแล้ว ของปลอมออกมาแล้วนะครับผมทุกๆท่านต้องดูกันให้ดีนี่อันนี้ผมไปรับมาเองเลย อันนี้ผมไปรับมาเองเลยครับผมไม่ต้องกลัวว่าเก๊นี่เดี๋ยวผมมีรูปยืนยันให้ดูนะฮะ อ่านี่จุดด้านข้างนะครับผมอ่าฝั่งละสี่เนาะก็จะเป็นมรรคแปดครับพี่อ่านะครับผมแนวทางปฏิบัตินำไปสู่ความดับทุกข์อ่านะครับผมโอ้โหสุดในรุ่นความหมายแบบชัดเจนมากๆนะฮะแต่ถ้าบางเหรียญนะครับผมบางเหรียญถ้าใครได้ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีแบบตรงซอกๆมันอาจจะมีเหมือนแบบว่าพวกปูนปูนสีขาวๆอันนั้นมันคือขี้เบ้าปกติเลยปกติของเหรียญหล่อโบราณครับพี่ไม่ต้องห่วงนะครับผมเหรียญหล่อโบราณจะขึ้นแบบนี้หมดนะฮะทุกๆท่านอ่านะครับผมนี่โหชื่นชมคนออกชื่นชมคนออกแบบนะเอาจริงสวยงามมากอ่ะแล้วเหรียญหล่อเนี่ยต้องดูตรงห่วงให้ดีนะเพราะว่าของเก๊เนี่ยมันจะเชื่อมมันจะเป็นเชื่อมติดแต่ถ้าเป็นเหรียญหล่อแบบของจริงเลยเนี่ย มันจะต้องเป็นแบบว่าเนื้อเดียวกันไปเลยมันจะแบบว่าหล่อพี่เหรียญหล่อเหมือนเขาจะเทโลหะเข้าไปโลหะแบบว่าที่โดนความร้อนมาแล้วมันก็จะออกนิ่มๆเป็นเหลวๆเป็นน้ำๆเทไปปุ๊บมันก็จะเชื่อมติดกันเลยอะไรอย่างนี้ครับพี่อะไรอย่างนี้อ่านี่นะครับผมรูปแบบนี่โอ้โหนี่ตรงนี้เห็นไหมตรงฐานเนี่ยต้องเห็นชัดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมต้องดูให้ดีนะดูสีเนื้อดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับผมทุกท่านสำหรับ อ่าไม่ว่าจะเป็นเหรียญพระใดๆก็แล้วแต่เนี่ยต้องดูองค์ประกอบโดยรวมครับพี่ดูจุดใดจุดหนึ่งไม่ได้นะครับผม อ่าโอ้โหหลังยังเงาอ่ะผมยังชอบเลยไหนเรามาดูด้านบนตรงห่วงหน่อยสิตรงห่วงเนี่ยผมสังเกตนะมันจะมีแบบว่าขีดๆอยู่ตรงห่วงทุกเหรียญเลยแต่อาจจะไม่ได้ตำแหน่งเดียวกันอาจจะแบบว่า เอียงนิดเอียงหน่อยคนละจุดนิดนึงอะไรเนี่ยขยับห่างนิดนึงประมาณนี้เลยลองสังเกตดูใครมีเหรียญจอบสี่มันจะมีเหมือนขีดๆอยู่ด้านบนคาดว่านะครับผมน่าจะเกิดตั้งแต่แบบว่าตอนก่อนที่เขาจะนำไปหล่อเพราะก่อนที่จะหล่อเนี่ยเหมือนเขาจะทำเป็นแบบว่าเหรียญที่เป็นเหมือนซิลิโคนหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับผมแล้วก็นำไปหล่อให้มันเป็นองค์แบบ ซิลิโคนนั้นอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าผมเนี่ยไปวันที่เป็นงานพีมวลสารไปงานปลุกเสกไปมาหมดเลยนะครับผมของจอบสี่เนี่ยเพราะว่า ไม่รู้ดิใจอ่ะใจมันบอกให้ไปเชื่อไหมไม่อยากไปเลยแต่เราเนี่ยก็ต้องหอบร่างกายของเราไปเพื่อหลวงพ่อไปครับพี่จะได้ไปกราบไปไหว้ด้วยนะฮะและก็ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนี่ผมไปมาแล้วไปดูคลิปกันได้นี่คลิปอยู่ตรงนี้อ่านะครับผมอ่ะเรามาดูด้านหลังโดยรวมดีกว่าด้านหลังเนี่ย นี่นี่นี่เดี๋ยวดูตรงรอยตรงรอยก่อนเห็นไหมจะไม่มีรอยเชื่อมนะครับผมจะเป็นรอยที่แบบว่าเนื้อเดียวกันติดกันเลยนะฮะทุกทุกท่านความเงานี่ด้านหลังก็จะเห็นถึงความขรุขระที่มากกว่าด้านหน้านะครับผมนี่ที่ระลึกคำว่าที่เนี่ยไม่เอกเห็นไหมเอ่ยเขา ไม่ใช่บอกว่าติดกันแบบว่าตัวเดียวกันนะจะมีแบบว่าขีดขีดนิดนึงเพื่อแบ่งหางอ่าเพื่อแบ่งหางให้มันดูเหมือนไม้เอกอะไรแบบนี้ครับพี่นี่ตัวอักษรเป็นอย่างนี้เลยนะฮะอ่าต้องนูนต้อง เห็นแบบนี้เห็นชัดแบบนี้ครับพี่ต้องดูมีมิติคมชัดนะครับผมทุกท่าน อ่าต้องบอกเลยนะครับผมจอบสี่เนี่ยตั้งแต่หนึ่ง สอง สามเนี่ยของปลอมนะบอกได้เลยว่าออกกันมาแบบเยอะมากเอาจริงเยอะมากนะครับผมทุกทุกท่านอ่ารุ่นนี้นะครับผมต้องบอกได้เลยว่ายอมใจคนที่ไปจองนะ การจองใครที่ไปจองที่วัดเนี่ยจะรู้กันดีว่ามันมันเป็นเหมือน challenge <laughs> มันเป็นเหมือนการแบบว่าเราไปวิ่ง <laughs> ไปวิ่งแบบว่าไปวิ่งหาจุดจองอะไรเงี้ยผมเนี่ยหนึ่งในนั้นรองเท้าขาดด้วยวันนั้นเป็นแผลเลยแต่เพื่อจอบสี่แล้วก็เพื่อลูกค้าทุกคนที่จองกับผมผมทำได้อ่านะครับผมนี่ที่ระลึกนะครับผมเนี่ยตัวอักษรต้องนูนแบบนี้นะทุกๆท่านตัวอักษรต้องนูนแบบนี้แล้วเนี่ยไอ้ตรงอุ้ยเมื่อกี้หลุดขออภัยมาหันมาอีกรอบหนึ่งอ่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ระลึกนะครับผมไอ้ตรงคำไอ้ตรงสระอาเนี่ยจะมีอ่าต่อโค้ดอยู่ด้านล่างสระอานะฮะทุกท่านอ่านี่เลยนี่เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูอีกรูปหนึ่งแบบว่าที่เป็นการต่อโค้ดของรวมๆทุกๆเนื้อว่าเนื้อไหนตอกตรงไหนนะฮะนี่ถ้าเป็นเนื้อเงินจะต่อตรงนี้เพราะว่าพิมพ์เล็กก็ตอกตรงนี้เหมือนกันนะครับผมทุกท่านจะเป็นเหมือนเลขสี่นะฮะแล้วก็จะเป็นเหมือนรูปศาลาอ่าก็จะเป็นเหมือนแบบฉลองเอ่อศาลาร้อยปีอะไรแบบนี้ครับพี่อยู่ข้างล่างสระอยู่ด้านบนเลขสี่ไทยนะฮะทุกท่านตัวอักษรต้องนูนขึ้นมาแบบนี้เลยอ่าดูคมชัดมีมิตินะครับผมของบางท่านเนี่ยอาจจะมีแบบว่ามีจุดอยู่ใน หัวหัวของสระหัวของพยัญชนะหรือว่าหัวของตัวเลขอาจะเป็นบางเหรียญนะครับผมถ้าเหรียญไหนไม่มีไม่ได้ไม่ต้องกังวลครับพี่เพราะว่ามันก็อยู่ที่วิธีการผลิตวิธีการจัดสร้างของเขาเลยนะครับผมทุกท่านไอ้ที่มีจุดๆเยอะๆเนี่ยมันก็เกิดจากอะไรสักอย่างนะกระบวนการที่เขาแบบล้างเหรียญหรืออะไรนี่แหละอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาให้นะฮะ อ่าด้านข้างเหรียญเนี่ยเห็นไหมเนียนกริบนะครับผมทุกทุกท่านจอบสี่เนี่ยผมบอกเลยนะมวลสารเนี่ย เกือบสามร้อยกว่าที่ครับพี่เกือบสามร้อยกว่าเกจิครับพี่ต้องบอกได้เลยโหความเข้มขลังเนี่ยไม่ต้องห่วงครับพี่เข้มขลังตั้งแต่จอบหนึ่งจอบสองจอบสามเข้มขลังยังไงจอบสี่เข้มขลังอย่างนั้นครับพี่นะฮะแล้วเหมือนจะมีมวลสารของจอบหนึ่ง สอง สามด้วยนะที่มาสร้างจอบสี่รุ่นนี้ครับพี่นี่รอยตะไบด้านล่างนี่จะเป็นแบบแนวเฉียงแต่ผมดูๆแล้วนะไม่เหมือนกันสักแนวเลย <laughs> ไม่เหมือนกันสักแนวเลยในแต่ละเหรียญนะครับผมทุกท่านอ่านะครับผมก็ดูให้ดีดูรายละเอียดโดยรวมนะครับผมจะได้ไม่ตกไปของเก๊ตอนนี้ของเก๊ระบาดหนักมากครับพี่อ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยขอบพระคุณครับ